สวัสดีนะทุกคน พอตื่นมาหลังจากที่ไปเที่ยวสงกรานต์เมื่อคืนนะ คุณเขาก็ทานอะไรแซ่บๆซะหน่อย เพราะว่าหลังจากนั้นนะทุกคน คุณเขาก็พาไปดูสภาพนิ้วนะทุกคน คือแย่มากน่ากลัวมากเลย แล้วคุณเขาก็คือทำแผลเองด้วย เสียวแทนเลยทุกคน
ถ้าไม่ออกไปล้างนะมันเน่าแน่เลยดูสีดิโอ้โหดู อื้อหือดิ โหดโหดป่ะ โอ้เช็ดไปเสียวไปแน่เลยก่อน อ่า
แต่ไม่เจ็บนะ
ไอ้เจ็บพี่แต่มันจะแบบ
มันแบบเสียว
อืมเสียวเสียวนิดเดียว ไอ้ขาวๆไอ้คุยๆนี่คืออะไรเนี่ย
ๆก็เสร็จเสร็จผ้าเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใส่ผ้านี้แทนเอา มันจะไม่มีกาว ผ้าเขาเป็นผ้ากาว
อ๋อเหรอ
ของโรงพยาบาลเป็นผ้ากาว
ของดีอ่ะ
มันมันก็ทันอยู่อ่ะ
นั่นเสียว มันจะปี๊ดปี๊ดแบบนี้จี๊ดจี๊ด นี่นะครับดูแลตัวเองกันนะครับทุกคนไม่งั้นนิ้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
แล้วหลังจากที่ทำแผลนะทุกคน เราก็คิดว่าคงจะอยู่ที่บ้านชิลๆ แต่ที่ไหนได้ ออกไปเที่ยวอีกแล้ว แล้วตอนที่อยู่ที่งานสงกรานต์นะทุกคน คุณเขาก็มีโทรไปหาน้องบิมด้วย โทรตรงไปที่อิตาลีเลยนะทุกคน
ใครโทรมา นกดีกว่านี้นะ <laughs> มันโป๊ะไปหมดแล้วอะทุกคน พี่นิกกี้เล่นน้ำอยู่ มีใครแคปชั่นมั่ง <laughs> คือจินอะไม่คือจินไม่ควรอะจินไม่เหมาะกับกับวงการบันเทิงหรือกับอะไรที่แบบต้องต้องเก็บ secret ความลับอะไรอะทำไม่ค่อยได้ <laughs> มีสิโอ้โห ได้ยินเสียงตืดถึงนี่เลย
แล้วพอเที่ยวเสร็จก็กลับบ้าน แล้วคือนะทุกคน แผลที่ทำไปเมื่อเช้า ก็ต้องกลับมาทำใหม่อีกรอบ เห็นนิ้วแล้วคือเจ็บแทนมาก แล้วก็ดีใจด้วยที่ นิ้วได้พักผ่อนแล้ว หลังจากที่เปียกน้ำมาหลายวัน ส่วนนี้นะทุกคนคือเก็บตกเมื่อวาน ที่คุณเขาไปนั่งรถเล่นสงกรานต์กับพี่เบียร์ เพื่อนแจ็คแล้วก็จูลง เดี๋ยวไปดูกันทุกคน คอนเทนต์แต่ละอันคือฮามาก
ปีนี้ต้องดังต้องปังแล้วพี่หมอดูบอกว่าจะดังจะปังแล้วพี่แล้วชาวเน็ตที่เคยบอกลานินทาเขาจะกลับมารักผมไหมพี่
เมื่อหมอบอกเกิดถ้ามันไม่ดังเดี๋ยวหมอโปรโมทให้ลองคิดดูถ้าเขาได้เห็น
แฟนใครที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอน
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับ จับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะพาไปเที่ยวพาไปด้วยกันไหมครับเอามาโยก
วันนี้นะ challenge คือ มีเมียมีลูก มีเมียมีลูก อันนี้เขาจะเป็นคนดีนะ อันนี้กูไม่รู้นะ วันนี้ใครฉีบผู้หญิงหนึ่งครั้งต้องบวกหนึ่งใครเยอะสุดบ้ากามสุด
โอเคโจทย์เป็นอย่างนี้นะ
โอเคจีบผู้ชายได้
โอเค
โอเค จ้า เอาเรียกลบบวกหนึ่งแล้วอ่ะ บวกหนึ่งนะบวกหนึ่งนะบวกหนึ่ง โอ้โห
โอ้ยเราลงแล้วเรา ไอจีมาด้วย เล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหม ไอจีอะไร ไอจีอะไรจ้าไอจีอะไรจ้า โอเค
ไอจีไอจี
บีสาม W N B สาม B I B I
โอเคไอจีเลยครับไอจีเลย
ไอจีเลยจ้า
ไอจีเลยจ้า
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย